ผมเจอใครไม่รู้นะ นอนอยู่บนห้าง เหมือนจะเจ็บตัวด้วยนะครับ เป็นไรครับ
ช่วยข้าหน่อย มือข้าได้รับบาดเจ็บ
เหมือนเป็นเด็กอะพี่
ขยับไม่ได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยพี่ พี่มันนี่เร็ว ลงมา สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้ทุกคนครับผมก็ได้กลับเข้ามาอยู่ในป่าเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมได้มาคนเดียวนะ ผมตั้งใจที่จะไปนอนในป่ากันนะครับ พี่แล้วก็ไปนั่งห้างนะครับ ผมจะไปนอนห้างนะครับ ทุกคนก็ผมไปที่ร้านเนี่ย ผมไม่ได้นอนเลยนะครับ วันนี้เนี่ยผมตั้งใจที่จะไปนอนห้างนะครับ ห้างที่ผมเนี่ยเคยไปนั่งแล้วก็เจอพวกสมิงเนี่ยเดินมาใต้ล่างห้างนะครับพี่นะครับ บางทีก็เจอแบบคนมากวักมือเรียกนะ วันนี้ผมก็เลยจะกลับเข้าไปนอนนะครับผม ก็ตอนนี้ได้เดินทางเข้ามาละ ช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่แบบแมงวี่แมงวันป่าเนี่ยเยอะมากๆ เป็นช่วงหน่อไม้นะครับ ก็แมงวันอาจจะเยอะ มันชอบมาตอมตานะครับ ทุกคนนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะ แก้วคนเหล็กนะครับผมก็พกมานะครับ ก็โอเคทุกคนครับเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทางกันเลย เพราะว่าตอนนี้ผมได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินตามผมมานะครับ ก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้นะผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมไปทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางต่อเลยดีกว่านะครับ ผมเนี่ยก็จำทางไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้มานานๆทีจะมาทีนะครับผม ป่าที่นี่ยุงค่อนข้างที่จะเยอะเลยอะพี่ๆปกติช่วงนี้เนี่ยเห็ดโคนจะขึ้นนะแต่ว่าต้องรอฝน วันนี้แดดร้อนจัดเลยอะนะครับ แดดร้อนมากทุกคนเหมือนตรงนี้จะมีคนมาตั้งแคมป์อะไร ไม่รู้นะเหมือนมีคนมาตั้งแคมป์อะแต่ว่าดูแล้วเนี่ยน่าจะเก่ามากๆแล้วน่าจะเป็นปีแล้วแหละนะครับ เหมือนเขาทำไม้ไว้แล้วก็สำหรับนอนพักผ่อนนะครับ ติดลำธารด้วยนะตรงนี้โอเคเราเดินทางไปที่ห้างกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวโอ้โหลูกอะไรเนี่ยทุกคน คือแบบเยอะมากดูดิขนาดเห็ดยังแห้งเลยอะแห้งมากร้อนมากเลยนะวันนี้ กินไม่ได้นะครับ นี่กินไม่ได้หรอก นี่ลูกไม้ สัตว์ป่าน่าจะเยอะนะบริเวณตรงเนี้ยผมคิดว่านะครับ มันลูกอะไรไม่รู้นะแต่คนน่าจะกินไม่ได้อะพี่ ผมเดินมาเราต้องระวังอย่างดีเลยนะพวกแตนอะ แตนช่วงนี้เยอะมากๆเลยนะครับ นี่ผมมาถึงลำธารแล้วนะครับ พอด้านหน้านู้นเนี่ยคือ ห้างที่ผมจะไปนอนนะครับพี่ อากาศร้อนมาก ร้อนแบบไม่ใช่ร้อนธรรมดานะร้อนอบอ้าวนะครับ วันนี้ก็ได้เอาเนื้อหมูมานะครับเพราะว่าวันนี้ผมจะไปย่างหมูกิน บนห้างนั่นแหละพี่ ก็จะผูกเปนอนนะครับวันนี้ผมจะไม่นอนบนห้าง จะผูกเปบนห้างนะครับ นะ ก็จะได้นอนแบบสบายๆหน่อยนะพี่นะเพราะว่าห้างเนี่ยก็ ไม่ค่อยมาตรฐานแล้วนะครับเพราะว่าห้างมันเก่าผุพังหมดแล้วนะแต่ว่าก็ยังสามารถขึ้นไปนั่งพักนั่ง เล่นได้อยู่นะครับ นี่ทุกคน นี่ก็เป็นต้นเต่าล้างนะครับต้นเต่าล้าง สามารถกินได้ ก็ยอดอ่อนเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าอร่อยมากยิ่งต้มกินกับมาม่าเนี่ย สุดยอดพี่ผมบอกเลย นะครับ ไป เดี๋ยวเราเดินทางไปต่อเลยดีกว่า ระหว่างทางผมก็จะหา เด็ดผักด้วยนะเผื่อเจอผักกูดผักหนามอะไรเงี้ย แต่ว่าใบบอนเยอะมาก ใบบอนก็กินได้พี่แต่ว่าเราต้องไปคั่วก่อนนะเราต้องไปทำให้มันเรียบร้อยก่อนเพราะว่า คนทำไม่เป็นนะมันคัน นะครับ ก็บริเวณตรงนี้ไม่ได้มา นานแล้วนะ เดี๋ยวลองจับดูดิเผื่อมีปูให้ย่างกิน เสบียงผมก็มีจำกัดนะครับก็กะจะมาหาเสบียงในป่าด้วยแหละ เผื่อมีปูให้กินนะพี่นะ เพราะลำธารแบบนี้เนี่ย มันเป็นแบบธรรมชาติ ไม่ค่อยมีคนมาหากินกันหรอกในป่าแบบนี้ ก็จะเดินไปด้วยแล้วก็หาไปด้วยนะครับผม ว่าจะมีเสบียงอะไรบ้างนะ โอ้ทุกคนดูหินเนี่ย สวยมากทุกคน ทีนี้ก็จะได้ยินเสียงน้ำไหลลงมา แล้วก็ได้ยินเสียงนกร้องเยอะมาก นะครับ ไปพี่ FC เดี๋ยวเราก็ จะเดินทางกันต่อ นะครับ ผักก็ไม่ค่อยมีนะ หน่อไม้ช่วงนี้ก็เริ่มแห้งแล้วนะครับผมเดินมาก็สังเกตไปด้วย หน่อไม้มันเริ่มแห้งแล้ว ปีนี้น่าจะแล้งอ่ะทุกคน ปกติผมมาเนี่ยหน่อไม้แถวเนี่ยมีเพียบ นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดินทางต่อนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้เหมือนผมเจอใครไม่รู้นะ นั่งอยู่บนห้างนะครับผม ผมนี่ไม่กล้าส่งเสียงดังเลย มันมีเสียง พี่ได้ยินเสียงกันไหม อยู่บนห้างนะครับทุกคน ผมไม่รู้ว่า ใครมานั่งบนห้างนะ ห้างที่ผมตั้งใจที่จะมานอนค่ำคืนนี้นะครับ เนี่ยมันมีเสียงพี่ เสียงดังไม่ได้เลยอะ อันตรายนะพี่นะเจอคนแปลกหน้าอะไรเงี้ย คนจะมาบนห้างเลยนะ ทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือว่าเป็นคนไม่ดีนะครับ เดี๋ยว ผมจะ นั่งดูเงียบๆก่อน ดูว่า มันคือใครกันแน่เดี๋ยวผมจะถ่ายกล้องหลังให้ดูนะครับ นี่นะทุกคน ผมเจอใครไม่รู้นะ นอนอยู่บนห้าง เหมือนจะเจ็บตัวด้วยนะครับ เสียงมันเด็กเลยพี่ เหมือนเด็กเลยนะ เหมือน จะเจ็บตัวเลยนะครับ นอนเจ็บตัวอยู่บนห้างนะพี่ไม่รู้ว่า คือใครนะ เสียงแบบทรมานมากพี่ โอ้ ผมจะทำไงดีอะ ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือว่าเป็นผีนะ ก็ต้องดูสถานการณ์ก่อนพี่ ถ้าเป็นคนจริงๆผมก็จะเข้าไปช่วย ถ้าเป็นพวก ผีป่าหรือว่า สมิงแปลงกายเงี้ยผมไม่กล้าเข้าไปหรอก ผมจะไปดูอีกมุมหนึ่งนะ อีกมุมหนึ่งน่าจะเจอชัดกว่า เจอไหมพี่ สวัสดีครับ ใครครับผม
โอ้ย
เป็นไรครับ
ช่วยข้าหน่อย ข้าลงจากห้างไม่ได้
เอ้า เป็นไรอ่ะ
ข้าโดนสมิงทำลาย
ทุกคนครับ
มือข้าได้รับบาดเจ็บ
เหมือนเป็นเด็กอะพี่
ขยับไม่ได้เลย
เอาเจนชัย มาได้ไงอะ
ช่วยข้าหน่อยได้ไหม มือข้าขยับไม่ได้เลย
มือไปโดนอะไรอะ
มือข้าไปโดนสมิง
เจนชัยมานี่
สมิงมันทำลาย ข้าขยับมือไม่ได้เลย
มึงเชื่อใจได้ไหม
และข้าก็ลงจากห้างไม่ได้ด้วย
เชื่อใจไม่ได้เลยพี่ มาได้ไงเนี่ย
มาตามหาเองที่หลังนะ เพราะว่าน้องจริงอย่างบอกว่าเองอยู่ที่นี่
ผมจะมานอนป่านะเนี่ยวันเนี้ย
ใช่เหรอ
ทุกคนครับเจอเจนชัยเฉย
โอ้เบสบอกว่าอย่ามาเข้ามาป่าที่นี่คนเดียว
มาช่วยข้าลงจากห้างน้อยได้ไหม
เบสมึงอย่าไปเชื่อนะเว้ย
ผมไม่เชื่อหรอกพี่
มันไม่ได้เป็นอะไรมากแต่มันบอกว่ามันลงในห้างไม่ได้
ห้างมันก็ไม่ค่อยสูงนะ
มีแรงที่จะล้นจากห้างเลย
เอาเบส ไปช่วยมันเปล่า
ผมไม่กล้าช่วยอ่ะ
ครั้งนี้มันชอบหลอกลวงนะ
มาช่วยข้าหน่อย
แล้วจะให้ผมรู้ได้ไงว่าเป็นคนหรือว่าเป็นใคร
ดูขนาดนี้มึงยังไม่รู้อีกเหรอวะ
มึงอย่ามาหลอกกูเลย กูไม่เชื่อใจมึงหรอก
กูเป็นคน
พี่มันบอก
ใจร้ายจังวะ เห็นคนบาดเจ็บไม่ช่วย
เอา
เป็นอะไรมาถึงบาดเจ็บครับ
พี่มันบอกว่ามันโดนสมิง
ข้าก็บอกอยู่โดนสมิงทำลาย มือข้าขยับไม่ได้ทั้งนิด
เชื่อได้ป่ะเนี่ย
เชื่อใจไม่ได้พี่
ขึ้นมาช่วยข้าหน่อยคนโตโต
พี่ชายเขาบอกให้พี่ขึ้นไปช่วยหน่อย
โตสุดแล้วมึงก็มาช่วยหน่อยสิวะ คนขยับไม่ได้
เอาไงดีเราจะช่วยดีไหมพี่ เขานะเนี่ย
แต่เสียงมันไม่เหมือนคนเราปกติว่ะ
แต่ว่ารูปร่างเนี่ยเหมือนเด็กมาก แต่ว่าเสียงเนี่ยดิ แปลก ถ้าเป็นคนจริงๆไม่ใช่แบบนี้พี่ผมบอกเลย
มาช่วยข้าหน่อย ไอ้พวกคนใจร้าย ใจดำ เห็นคนบาดเจ็บไม่ช่วย
นั่นไง
เราไม่ได้ไปช่วยมันบอกว่าเราเป็นคนใจร้าย
ก็แสดงว่ามันก็ไม่ใช่คน
ข้าคน มาช่วยข้าหน่อย
มึงอย่ามาโกหก
เห็นหน้ากูเป็นคนโกหกหรือไงวะ
ในผมยำยาวจังวะ
เหมือน
เออโตแล้วมึงมาช่วยกูหน่อย
มันเหมือนพวกสมิงอะพี่ สมิงแปลงกายอะ
หลอกลวงนะ
มันมาเป็นหลอกว่ามันเจ็บตัวอะไรเงี้ย รอบนี้มันมาเหนือกับเราพี่มันอยู่บนห้าง
เจ็บจริงๆกูโดนกัดไปข้างนึงเอ้ย กูโดนกัด เป็นรูเลย
นี่มี รอยกัดเปิดผ้าให้หนูให้ดูหน่อยดิ
ไม่ได้
มึงแน่จริงเปิดผ้าให้ดูหน่อยดิ ถ้ามึงโดนกัดจริงๆอะ
เยอะ เลือดมันเยอะ
เลือดมันหยด
เปิดไม่ได้
ไหนเลือดกูไม่เจอเลือดเลย
มึงมาช่วยกูหน่อยเดี๋ยวกูเปิดให้มึงดู
พี่ชาย ขึ้นไปดูดิ
ไอ้คนโตๆมาแบกกูหน่อย
น่ะคนโตๆอะ
เชื่อใจได้ป่าวะ
ไอ้นั่นมันแห้ง
มันรู้
สงสัยเนื้อผมไม่อร่อยพี่
มันไม่มีเรี่ยวแรง
สงสัยมันจะรู้ว่าเนื้อใครอร่อยกว่านะทุกคนนะ
กล้ามเนื้อแน่นมาช่วยข้าหน่อย
กำเนื้อแน่นพี่ เอาปลุก
เออ มือขาปวด
ไอ้เบส
แล้วผมถือกล้องครับ
ถือนะ
โอ้
ดูขึ้นไปดู
มือขาขยับไม่ได้เลย
พี่ชายขึ้นไปเลย
ไม่เอาอ่ะ
ขึ้นไปเถิดพี่
เชื่อใจมันได้ป่าวะ
มึงเห็นกูเป็นอะไรวะ
เจ้า เนี่ยพี่ไปช่วยหน่อยแล้วผมลอยดูนี่
ข้างได้ข้างเดียว
กูบอกแค่ครั้งเดียวเบ้ เชื่อใจได้ป่าวะ
เนี่ยมันบอกว่ามันเป็นคนนั่นแหละ
กูไว้ใจมึงครั้งแรกนะ
มันบอกว่ามันเป็นคนพี่ ระวังตัวด้วยนะพี่อย่าไปเชื่อใจ
ใจเย็นนะมาช่วย
เฮ้ยมือขา
ยุงเยอะมากนะทุกคน
มึงไม่ไหวหรอ
ใช่
ไหนดูดิ
ระวังตัวด้วยพี่ชาย
ไหนดูดิ
มีแรง
ไอ้เบน
เฮ้ยเฮ้ย พี่มันนี่เร็ว ลงมา
ช่วยกูด้วยลูกมันจะกัด
ลงมานี่เร็ว
แต่แขนมันเจ็บมันเอากูไม่อยู่
พี่ลงมาลงมาลงมาเร็ว
เฮ้ย ไอ้เบน
เจนชัยลงมาลงมาลงมา ผมบอกแล้วไงอย่าไปเชื่อมัน
ไอ้เบนช่วยกูด้วยมันจับแขนกูได้มากเลยอะ ไอ้ มึงปล่อยกูนะ แขนมันเจ็บข้างหนึ่งโอ้ย
ผมบอกแล้วพี่มันลอก
โอ้ยเบนเขียวมันออกมานะ
ไปไหนวะ
ลงมาลงมาพี่ลงมาลงมา แสดงว่ามันหลอกพี่ผมบอกแล้ว
มึงนี่แหละให้กูขึ้นไป
ก็มันเรียกพี่อ่ะ มันบอกให้ไปช่วย ไม่ได้แล้วพี่
อย่าไปเชื่อมัน
พี่อะ เนี่ยเห็นไหม
เห็นไหมมันเล่นข้างล่างเราไม่ได้มันเล่นข้างบน
ปกติไอ้ของพวกเนี้ยมันจะอยู่ใต้ล่างเราแต่ตอนนี้มันอยู่เหนือกับเรา
ใช่
ดูดิมันบอกว่ามันเจ็บแขนแต่มันแกล้ง
ได้กินเนื้อมึงแล้ว
เนื้อกูไม่อร่อยหรอก
เดี๋ยวเราถอยก่อนดีกว่า
ผมว่าเราคงต้องถอยก่อนแล้วแหละพี่
อืม
ดูดิ ใครไปกล้านั่งอ่ะที่แรกผมตั้งใจที่จะนั่งห้างแล้วเนี่ย
ใช่
มานอนห้างเลยเอ้ย
เฮ้ย
มึงมาช่วยกูหน่อย กูขยับไม่ได้
กูไม่เชื่อมึงแล้วรอบเนี้ย
อุ๊ยแรงมันเยอะมากเลยนะ
พี่โดนกัดไหม
ไม่โดนแต่ว่ามันจะดึงพี่ไปกัดอะแต่ว่ามันเจ็บแผลอีกข้างหนึ่ง
มึงอะ ขึ้นมาช่วยหน่อย มือขาดิ้นไม่ได้
กูไม่เชื่อมึงแล้ว ไม่ได้แอมผมหรอก เอาไงพี่
กูจับพวกมึงสองตัวได้นะมึง
กัดดิ
มันบอกมันจะไล่จับเหรอ
งั้นมึงโดนกูย้ำแน่
เห็นป่ะทุกคนมันเจ็บแขนนะแต่มันหลอกเราว่า
มึง
มันเจ็บแขนแต่ว่ามันไม่ได้เจ็บมากเลย
กูจะกัดมือมึงไอ้หลุดเลยมึง
เนี่ยพี่มันจะกัดมือพี่อะ
อนาคตได้ยินสักทีวะ
เฮ้ยอย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่าพี่ไอ้ของพวกเนี้ย มันไม่กล้าเข้ามาใกล้ผมหรอก
ได้แล้วบาดเจ็บนิดหน่อย
มึงมาทางไหนมึงก็กลับไปทางนั้นเลยนะ ไปเลย
มันไม่ยอมกลับไปดิ
กูอยู่นี่มึงเห็นกูไปไหนวะ
ใช่ ไม่ใช่คนละพี่เอ้ย
ใช่
จังหวะนะ ผมว่ารีบออกจากที่นี่กันเลยดีกว่า อย่าไปเชื่อใจพวกนี้ นะครับทุกคนไปรีบออกจากที่นี่กันเลยดีกว่า
จะเป็นร่างว่านี่
ไปเถอะพี่ผมว่าตัวใครตัวมันแล้วแหละ ไปทุกคนครับ ก็ทุกคนตอนนี้เราทั้งสองก็ได้วิ่งออกมาจากป่าแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้ ดีนะพี่ชัยไม่เป็นไรโดนกัดไหมพี่
ไม่โดนแต่ว่ามีเสื้อแขนยาว
เหมือนมันมาหลอกล่ออะพี่
ใช่
ก็พี่ชายมาตอนไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะรู้อีกทีหนึ่งก็ เจอตัวอะไรไม่รู้อยู่บนห้าง
ก็ตามเองมานั่นแหละน้องจีส่งมา
พี่มาก็ไม่โทรมาหาผมเลย
ใช่
ทีนี้สัญญาณก็ไม่ค่อยดีด้วย
ใช่
ไปเดี๋ยวเรารีบกลับกันเลยดีกว่าที่แรกผมตั้งใจจะมานอนนั่นแหละแต่ว่าเจอคนแบบมานอนเจ็บอยู่ในบนห้างก็เลยไม่กล้านอนนะครับพี่ โอเคครับทุกคนไว้เจอกันหน้าผมสวัสดีครับ
ครับ